เฮ้ยแพนไปสิ
เย้
อ้าว
เหลืองอ่อย
เด็ด เรื่องออยพี่แบงค์ถนนหลวงครับก็เร่งงานให้ผมนิดหนึ่งนะทุกคนซื้อชุด6-5พี่แบงค์ไปวิ่งได้เท่าไหร่นะ
แล้ว
100ตอน run-in ครั้งแรก100 173
ใน run-in นะครับผม
เออ
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ไม่กลัวเมียทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็แบบว่าคือก่อนที่เราจะไปเล่น
เว้ย
X-Max อ่ะเราก็คือเคลียร์รถให้มันหมดบ้านก่อน
ใช่
ก็เลยนี่เลยนี่มันมาแล้วเฮ้ยแพนไปสิ
เย้
อ้าว
เหลืองอ่อย
เด็ด เรื่องออยมันกลับมาแล้วครับทุกคนนี่
บัตรบีอะไรวะ
คือแบบก็ให้ดูท่อกันเลยแบบ ตอนนี้เหลืองอ่อยจากรอบนั้นอะไรนะ59ชัก5 ตอนนี้ท่อก็แบบใช้ท่อนี้เลย59ชัก 5เนี่ยท่อนี้เลยใหญ่ๆนี่แหละ
ใช่ ใช่เหรอ บ้าไม่ใช่แล้ว
ใช่เนี่ย 59ชัก 5แล้วก็เราจะทำคลัตช์มือ <laughs>
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ทำดิต้องทำอยู่แล้วทำใส่ย่าง
นี่ใส่แล้วอันนี้เป็นแข้งMX
อ๋อ อือหือ
เบิกมา
เบิกใหม่ด้วย
เบิกใหม่เลยเห็นไหมเพราะว่า MX จะไม่มีตัวนี้ไม่มีสตาร์ทมือเอ้ยสตาร์ทตีนอันนี้คือแบบเขาอุดมาอยู่แล้วตรงรุ่น
ตรงรุ่นตรงรุ่นตรงรุ่นเอาแล้วได้ข่าวว่าคันนี้มันคลัตช์ไม่ธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ
แล้วก็ ใช่เขาเรียกว่าคลัตช์กระเทย
ใช่เหรอ เป็นยังไงรีวิวหน่อยดิ
คลัตช์กระเทยก็คือข้างในเนี้ยไม่ใช่ชุดคลัตช์โซนิกเป็นชุดคลัตช์เดิม
อ่าฮะ
ของเวฟเลย
โหแล้วไม่ถ่ายตอนที่จะประกอบเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไม่เชื่ออีก
เอาต้องรื้อให้ดูไหมล่ะ
เอ้ยเอางี้ไปลองใส่เกียร์ให้คนดูดูดีกว่าสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเลย
มันจะใส่ยังไงเราไม่ ได้ต่อเลยยังไม่ได้ต่อคลัตช์มือเลย
ฮะ ไหน
นี่คือต่อหูไว้แต่ยังไม่ได้ต่อสาย
อ๋อ
ยังไม่ต่อสายแต่เข้าเกียร์ได้ปกติ
ปกติถ้าเกิดว่าเราทำคลัตช์ตีนี้เราใส่เกียร์ธรรมดาได้ปะวะ
คลัตช์ตีนแล้วใส่เกียร์ธรรมดาได้
อ๋อได้นี่เออมันไม่ได้มันต้องดูมันจะทำให้เขาดูไงมันใช้คลัตช์กระเทยจริงเปล่า
อ๋อถ้าอันนั้นมันคือใส่เกียร์หนึ่งใส่อะไรได้แต่อันนี้เดี๋ยวลองใส่เกียร์ดูว่ารถจะไหลเปล่า
อืม อ่ะได้เลยไปเด
เอาเอ้ยมันไม่ไหลดิมันไม่ได้ต่อโซ่นี่หว่า
ไม่ก็ดูตรงจานสเตอร์ก็ได้ตรงเอ้ยตรงไอ้นั่นอ่ะ
อ๋อ มันหมุนอยู่แล้วอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
แต่คือถ้าเกิดมีโซ่อะรถมันก็จะไม่ไหลมันก็แบบมันก็อยู่งั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ดับไงใส่เกียร์หนึ่งก็ไม่ดับไงคลัตช์กระเทยอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอต่อนี้ต่อคลัตช์มือแล้วก็ใส่สเตอร์เปลี่ยนโซ่
โหแจ๋วอ่ะ ต่อไหน คัดมือ อ่าฮะ
แล้วคราวนี้ก็ไล่เป็นจูนเก็บ
เออเฮ้ยเดี๋ยวไปจูนพร้อมกันเลยพี่เหลืออีกนิดเดียวอีกนิดหน่อยเหลืออีกนิดหน่อยก็ได้แล้ว
ใช่หรอ คันไหนหรอคันไหนหรอ
นึกนะคันนู้นไงนั่นน่ะจอดอยู่นั่นน่ะนู่นน่ะพี่ฮูโทรตามไหมเนี่ยตอนเนี้ยโทรตามว่าไปจูนในโตใหม่นะเขาได้สูตรใหม่อีกแล้ว
ใช่หรอ เอาธรรมดาสู้กันดีฟ้าโหอันนี้คือคลัตช์เดิมจริงนะต้องรื้อเนี่ยข้างในคือคลัตช์เวฟ125ธรรมดาธรรมดา
แข่งกับรถคันนี้กูไหมล่ะ
เออ
คันไหนโอ้โหนี่มันนิสสัน
อะ
นิสสันมาร์ช
มาร์ช
ไปไหนอ่ะ
คืออันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยสักทีเดียวนะแต่ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันนะ
โอ้ยมึงก็บิดซะแรงเลย
เอาแบบเบาๆพอ
เออ ก็ปล่อยมันเดินเบาดิมึงจะปิดทำไมอ่ะ
ไม่ปิดดีเดี๋ยวลูกนอนอยู่
อ๋อ
เดินเบาเฉยๆนะไม่นั่นนะ
เออ เอาโอ้ยเดินเบาไหวไหมเนี่ย ท่อใหญ่จัด
มันยังไม่ได้จูนแหม ต้องเดินคันเร่งไว้ก่อนไม่งั้นมันก็จะดับวอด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 
เออ
ถ้ามันดูก็เสียงก็ประมาณนี้ฮะ9.5ปะ
5 5เฮียอะไรเฮ้ยทำไมมันหมุนได้อย่างเงี้ยเนี่ยอ้าวไอ้เฮียดับเฉยเลย
ต่อเรื่อยๆแน่
เฮ้ยทำไมมันหมุนไม่หยุดเลยวะ
อันนี้เกียร์ว่างนะเกียร์ว่างนะ
ใช่เหรอ
ปิดไว้ก่อนนี่ดูเกียร์ว่างนะ
โอ้เกียร์ว่างว่ะทุกคน
ว่างนะ
เกียร์มึงค้างวะเนี่ย
ตบ เนี่ย
ตบ
ตบให้ดูอ้าวหนึ่งนะ
อันนี้เกียร์หนึ่งเฮ้ยเกียร์หนึ่งหมุนโคตรเบาเฮ้ยทำไมเกียร์
หนึ่งนะ ไม่อันนี้ปกติไงรอบเครื่องปกติแล้ว
อ๋อแล้วปกติแล้ว
รอบเครื่องก็เดินเบาแบบประมาณนี้แค่นี้พอไว้เดี๋ยวไว้จะลอง test ดูแล้วเดี๋ยวจะมาถอดให้ดูอีกทีว่าคาร์ดกระเทยมันเป็นยังไง
อืม อ่า
ตอนนี้ขอเซตก่อนแล้วก็ท่อที่เราใช้นี่เลยนี่
ท่อไหน
ป้อสวนดอกไม้สำนักนี้ก็ลาอะไรได้ขึ้นชื่อเรื่องความลั่น
ไม่ต้องห่วงหรอกบ้านเราเปลี่ยนทั้งหมดแล้วเกือบทั้งหมดแล้วไอ้เหี้ย
คือ มันค่อนข้างโล่งและแรงดี
ไม่ได้สปอนเซอร์แต่กูอะไร
ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ซื้อไง
เออ
ซื้อเองด้วย
ซื้อเองด้วย
แต่อันนี้ต้องขอบคุณนี่อันนี้อย่างเป็นทางการครับ
อะไรวะ
API Tech ครับผม
ไม่ใช่ Data Tech เหรอเออ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วตีแม่งเลย API Tech อันนี้ใครสนใจกล่องอันนี้เลือกบ้านเราเลือกใช้เป็น 8.9 นะมันจูนง่ายแล้วก็พี่แบงค์บอกว่าน่าจะแรงสุดละ
เออ เอาไปก็ใช่ มาจูนง่าย อืม
แบบกล่องส้มมาบางทีเป็นกล่องที่ถูกที่สุด
อ่า
แล้วอาจจะคือพี่แบงค์บอกว่าไม่ค่อยแรง
แม่งมาสำหรับคนงบน้อยสำหรับคนเริ่มทำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวว่าไป
แต่ไม่แต่ แล้วแต่คนลองใช้ดูบางคนบอกกล่องส้มแรงก็มีนะ
มี
ก็มีแล้วก็อันนี้แบตที่เลือกใช้เป็นลิเธียม
เฮ้ยลิเธียมได้ข่าวว่า
W Standard
เขาสปอนเซอร์หรือเปล่า
สปอนเซอร์อยู่แต่ไม่ได้ฟรีขนาดนั้น
ได้เลย ไอพี่ว่าพี่เราจะซื้อสักใบหนึ่งขอส่วนลดได้ไหมเนี่ย
นะ ได้เดี๋ยวผมขอให้ประมาณของป๋าเดี๋ยวผมช่องกี่ sub นะแบบ600,000 ฟา
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไปเลย 6%
6% เหรอโอ้ยเฮีย6%ชิบหาย <laughs> ลูกเท่าไหร่แล้วลูกเนี้ย
ก็ อันนี้ลูกประมาณ
12 โวลต์ปะ
2,000อ๋อไม่ใช่6โวลต์
อ๋อโวลต์เหรอ
เอ้ย6แอมป์ 12โวลต์6แอมป์
6 แอมป์เออถูกแล้ว
ถูกแล้ว12โวลต์6แอมป์ก็ใช้สำหรับรถเล็กได้สนใจก็ W Standard ส่วนกล่องก็ข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะครับผมต้องไปที่นี่ถ้าไปที่อื่นไม่มีส่วนลดนะครับผม
อืม เออ ได้
เหลืองอ๋อยเรียบร้อยแล้วเรือน
เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเดือนอะไร
นี่เราเปลี่ยนอันนี้ก็จะอัปเดตให้เรือนเปลี่ยนเป็น250ก็จะโตๆนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนคอยเป็นคอย
โตอยู่แล้วเปลี่ยนคอยเป็นอะไรอ่ะ
CBR 250อ้าวเพื่อ
เอาต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ พี่ไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะ
ความไฟแรง
ใช่เหรอ
เฮ้ยของพี่เป็นรถถังหรือเปล่า
บอไปดูดิไปดูพาไปดูดิรถถังที่อะไรเดิมหรือเปล่าของกูเนี่ย
ใช่เหรอไหนไหนไหนส่อง ขอส่องโอ้ย250 ตัวเป้งนะเนี่ย
ฮะ ใช่เหรอ
ดูดิทรงคือทรง250มันจะคล้ายๆเดิมแต่มันจะอ้วนกว่า
อ๋อมันจะอ้วนกว่า
ก็ ได
แต่ก็ได้ดำแล้ว
ขาด ใช่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นไดดำตัวนี้ก็ประมาณพันปลายๆใครอยาก
อัปเกรด อืม พันหก 1,600
ใช่ไหม1,600 1,700อ่ะก็ใครสนใจก็ไปซื้อที่พี่อะไรพี่เต้ยพี่ตั้ม
เออ พี่เต้ยพี่ตั้มเฮียไม่รู้ไอ้เฮียงงชื่อมันเออนั่นแหละ
ลงกึงตั้มวังน้อย เขามีเต้ยตั้มอ่ะก็ลองไปซื้อกันดูก็ไม่มีอะไรแล้วนะที่เปลี่ยนส่วนใหญ่ก็ไม่มีเลยอันนี้ก็เป็นชุด66เก่าดีกว่าพูดผิด
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ย
โอ้ยหลุดปาก 66 66อันนี้เป็น 66ชัก5ผู้สาห์จะแกล้งก็เก่าชัก5อยู่นั่นแหละ
ยังเออ มันแกล้งไม่ได้หรอกน้องพี่รู้พี่ก็จะพูดเลย66ครับ
โอเคคอท่อนี่ใช้เท่าไหร่วะเดี๋ยววัดให้ดูบางคนจะถามว่าใช้กี่มิลใช้กี่เซนใช้กี่นิ้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเซตก่อนเซตศูนย์ก่อนนะออกจากนี่เลย35นี่
35 เหรอ
35
คอ35 ปลายล่ะ
พอ 35เอากลางก่อน
แต่ส่วนมากปลายเขาก็ไม่ค่อยได้ดูกันหรอกดูแต่คอเฉยๆวัดปลายไปเลย
ปลายไม่ค่อยดูปลายใหญ่ปลายก็ใหญ่40กว่า
40
อันนี้ตัวกลางก็น่าจะอยู่ที่3เท่าไหร่40มั้ง41ประมาณนั้นอ่ะ
เออไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แหละส่วนมากดูคอ
ส่วนใหญ่ก็ดูแค่นี้ใช่เพราะอันเนี้ยมันโฟลว์ออกขอให้มันโล่งเข้าไว้ใหญ่เข้าไว้อันนี้ต้องให้ทันไงตรงเนี้ย
อืม อืม
ก็แบบว่า
อย่าไปคิดบ้านเราใช้เน้นคอท่อใหญ่
วันนี้ก็แบบน้องเหลืองอ่อยเราฟื้นคืนชีพเรียบร้อยแล้ว
เออ
ก็เลยว่าอาจจะหลัง X Max นะนี่ก็เป็น X Max พี่
ได้ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ยกูรอเนี่ยกูอยากเจอจริงๆเลยลูกกำลังอัดเนี่ย
สเต็ปลูกบวม
ลูกบวมเออดีมาก
บวมหน้าบวมหลังบวมข้าง
เออ
<laughs> คันนี้สเต็ปลูกบวมนะ
อ่า
ก็ถอดไปแล้วเดี๋ยวรอสเต็ปมาหัวจะน่าจะเป็นแบบหัวพลาสติกอะ
หัวติกแล้วเหรอ
เราเล่นหัว CNC หัวพลาสติกมันจะชนได้ก็อาจจะเป็นข้อมูลใหม่เลยคันนี้ข้อมูลใหม่ของบ้านเรา
เออซี จัดไป
คือแบบจะมาดูว่าลูกบวมของเราจะแซงลูกกำลังอัดของป่าได้เปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยมันก็ต้องแซงได้ดิรถกูมันช้ำมาแล้วปีนึงแล้ว
น่าเดี๋ยวมาดูกันว่าข้อมูลใหม่ของลูกบวมจะเป็นยังไง
เออได้เลย
นี่อุ๊ยโฆษณาชิวนิดนึงไม่บอกหรอกซื้อจากไหนแต่สวยไหม
คิวอะไร เขาลดให้เหรอเนี่ย ของอะไรวะเนี่ย
ไม่บอกเราจะถ่ายทำไมไม่บอก
MHR อ่ะไม่บอกแล้วไม่บอกไอ้ยังงงหมดเลย
ไม่สวยดีใคร
อ่า
ลองไปหาดูทรงนี้เขาบอกว่าทรงนี้มันตัดลมดีกว่าทรงอะไรเขาเรียกอะไรทรงธรรมดา
ไปลองล้อยางกูไปลองมาแล้ว
ฮะ จะลองยังไงขี่ไม่ได้
พี่ไปลองแล้วมันบวกขึ้นมา 1G
ถ้าคันเนี้ยขึ้นมาน่าจะแบบโอ้20 กว่าจี
เฮ้ยไม่เป็นไรของพี่มันก็ยังบอกที่บอกเดี๋ยวรอเปลี่ยนสายสายพานก่อนซื้อมาแล้วเออ
นี่ คือรถช้ำแล้วว่างั้น
รถช้ำแล้วใช่
นั่น งั้นฟิตเครื่องไว้นะ
เออเดี๋ยวฟิกเครื่องให้
คราวนี้ขึ้นปุ๊บไปจัดกันเลยนะ
ได้โอ้โหมันยังไงมันต้องไปจัดอยู่แล้วเดี๋ยวจะออกทริปแล้วทริปใกล้มาถึงแล้วเนี่ย
รีบใกล้จะถึงแล้วครับแต่แบบไม่รู้
เออ
<laughs> ทันหรือเปล่า
ไปต้องทันดิบอกพี่ถนนหลวงอะทันอยู่แล้ว
พี่แบงค์ถนนหลวงครับก็เร่งงานให้ผมนิดหนึ่งนะทุกคนก็
เออ
ลองไปใครสนใจอาร์เอ็กแม็กก็ไปที่แบงค์ถนนหลวงเลยนะ
อืม
โคตรดีโคตรดีโคตรแรงอ่ะโซนนี้ต้องทางนู้น
อืมเหนียวเหนียวด้วยเหนียวเหมือนกัน
โซนนี้ต้องทางนู้นเท่านั้นส่วน66คันนี้ก็เดี๋ยวขอ test ดูก่อนว่ามันแรงแค่ไหน
เออ
เพราะว่าคาร์ดกระเทยเนี่ยยังไม่เคยทำกันเลยอันนี้จะเป็นตัวทดลองก็คือถ้ามันไม่ดีปุ๊บก็เราจะเปลี่ยนเป็นข้างในโซนิกเปลี่ยนเป็นเวท
ได้ เดี๋ยวทดลอง อ่า
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวทไงมันก็เป็น
เออ
JD คัทธรรมดาปกติ
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะวิ่งได้ดีแค่ไหนมันจะอะไรนะเกียวอี
อืม เดี๋ยว189
189 ถ้าคันนี้อยู่สัก191ก็พอ
เออ โอ้ยเหี้ยขับไว <laughs> มันต้องหาคนขับมาให้เหรอ
เฮ้ย นี่สัมภาษณ์น้องเลยว่ะ
เออ
ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรครับ
ช่างเวฟครับ
นี่อันนี้เป็นช่างเหมือนกันนะมา
เออ
ครับผม
จากที่ไหนนะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์วันนั้นคือซื้อชุด6ชัก5เพียงไปวิ่งได้เท่าไหร่นะ
เอาสิ
ร้อยตอน run-in ครั้งแรก173
ใน run-in นะครับผมแล้วถ้าพ้นไปแล้วที่ก้านกันก้านระเบิดกันเลยอ่ะอันนั้นอ่ะวันนั้นมือ
เออ มึงรันอินโหดมาก
มา
ถือเท่าไหร่นะ
185พี่
โอ้
อันนั้น
เนี่ย
โหเหรอ
185 คือ
ฉัน 185เขาขาด
พี่แบงค์จูนไปทีเดียวเอง
เออ บอกก่อนว่าเป็นคลัตช์ตีนเออมันไม่ยอมทำคลัตช์มือ
ตอนนั้นคาตี นจนอะไรนะข้อเหวี่ยงใช่ไหม
เขาเหวี่ยงขาไป
เออ
ข้อเหวี่ยงขาด
3ข้อแล้วพี่
3 ข้อ
สามข้อซื้อใหม่เถอะไอ้เหี้ยทั้งนั้นนะ
ก็ อันนี้ก็ฝากถึงน้องๆแต่ตอนนั้นประคองยังให้ประคองไหม
ประคองแล้วมาทำหมดแล้ว
ประคองแล้วด้วยก็ไม่อยู่ก็ฝากถึงน้องใครทำลูกโตชักยาวก็แนะนำเป็นคลัตช์มือดีกว่านะเพื่อ
เออ
ใช่พี่
ความปลอดภัย
เออ
อันนั้นข้อขาดก็ได้ไปเปลี่ยนข้อกันวุ่นวายหมดเดี๋ยวรอบนี้มาจะเอากี่ดีเนี่ย190
เออ
แน่เลย
อืม
รอดูแล้วกันก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหลัง X Max เราจะเจอกันสเต็ป66ชัก 5 สองระบบไม่เอานะ
จัดไป สองระบบจะไม่กดจะไม่เอาไปอันนี้สองระบบตอนนี้เอาออกแล้ว
พี่ดอมบอกไว้ว่าใครที่กดในตัวมีเทนมันมีแต่พวกใจตุ๊ดทั้งนั้นแหละ
พี่ไม่ได้กดกันอยู่แล้วเพราะว่าพี่เอาหัวฉีดออกแล้วถ่ายแบงค์ดิถอดปลั๊กหัวฉีดออกแล้วใช่แต่น้ำมันธรรมดาน้ำมันธรรมดา
ใช่เหรอ แน่ใจ เหลี่ยมนะ
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
อะไรเหลี่ยมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเดี๋ยวอย่าลืมเล่นเกมแอดด้านล่าง
อย่าลืมต้องช่องติดตามช่องป่าเฟรม90องศาด้วยตอนนี้บินอยู่7 วันมาวันจันทร์
เว้ยเดี๋ยวก็มาแล้วแหละ
อันนี้สไตล์พี่ยักษ์ไงปกติพี่ยักษ์ติดตามอยู่ติดสไตล์ยักษ์
<laughs> อันนี้คือแจ้งข่าวให้ว่าป่าเฟรมบินไป7 วัน
ได้
เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์
โอเค ได้
ไปแล้วทุกคน